ปีนี้เตรียมมันคูณ 3 กับการผจญภัยครั้งใหม่ และศัตรูตัวใหม่ที่ทุกฝ่ายต้องผนึกกำลังเปิดหน้าสู้
Been easy.
เดินทางมาถึงภาคที่ 3 จนได้นะครับสำหรับหนังจากเกมยอดฮิตนะฮะที่เวอร์ชันหนังก็ฮิตถล่มทลายไม่แพ้กันครับผมอย่างภาพยนตร์เรื่อง โซนิค เดอะเฮดจ์ฮ็อก จากสตูดิโอ Paramount และก็ Sega ที่ก็ได้เกริ่นๆกันไว้แล้วตั้งแต่ภาคที่ 2 นะครับว่ามาแน่นอนนะฮะสำหรับตัวละครอย่าง Shadow นั่นเอง และภาคนี้เราก็จะได้เห็น Shadow แบบเต็มๆครับผม และยังมาเป็นตัวร้ายหลักนะฮะของภาคนี้อีกด้วย ซึ่งตัวละคร Shadow นะฮะก็เป็นตัวละครยอดฮิตเหมือนกันนะฮะตั้งแต่ฉบับการ์ตูนนะครับ แล้วก็จนมีการสร้างเกมภาคแยกของ Shadow ออกมาอีกด้วย ถึงแม้ว่าไม่ได้ปังเท่ากับเกมภาคหลัก ตัวละคร Shadow นะฮะก็ยังคงมีรูปลักษณ์ที่คล้ายๆกับโซนิกนะฮะตัวเอกของเรานะครับ แต่ขนเนี่ยจะเป็นออกเป็นโทนสีแดงดำนะฮะตามชื่อ Shadow เลยครับ ซึ่งก็เป็นตัวละครที่ลึกลับนะฮะแล้วก็สร้างขึ้นมาโดยดรโรบอนิกและ Shadow ยังถูกขนานนามว่าเป็นภัยร้ายอันตรายอย่างร้ายกาจต่อมนุษยชาติเลยทีเดียว ซึ่งตัวละครนี้ก็เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและก็ฉลาดหลักแหลมมากๆนะครับโดยเรียกได้ว่าอาจจะแกร่งและก็เก่งมากกว่าโซนิกของเราซะด้วยซ้ำและเมื่อฐานทัพและก็การทดลองโปรเจกต์ลับอย่าง Shadow นี่ถูกเปิดเผยนะฮะถูกค้นพบในตอนท้ายของภาคที่2นะครับแล้วก็มีเหตุการณ์รุนแรงบางอย่างนะครับทำให้ตัวละครอย่าง Shadow นี่หลุดออกมา เขาก็ได้สร้างความวุ่นวายโกลาหลไปทั่วทำให้โซนิกที่ตอนนี้ก็มีพันธมิตรทั้งเทลและก็นักเคิลนะฮะมาอยู่ร่วมทีมด้วย กลับมาร่วมมือกันอีกครั้งเพื่อที่จะหยุด Shadow ให้ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะพังพินาศไปมากกว่านี้ครับตัวละคร Shadow นะครับให้เสียงพากย์โดยคีอานูรีฟนะครับหรือว่าพี่จอห์นวิกของเราจากแฟรนไชส์จอห์นวิกนั่นเอง ซึ่งตัวละครนี้ก็ถูกวางตัวออกมาในรูปแบบ anti-hero ซะด้วยครับ และในภาคนี้นะฮะยังมีการเปิดตัวหน่วยงานลับอย่างหน่วยงาน GUN หรือว่า Guardian Unit of Nation ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโลกนะฮะป้องกันภัยคุกคามจากผู้ประสงค์ร้ายนะฮะที่มีต่อมนุษยชาติ ซึ่งหลายครั้งที่เกิดขึ้นนะครับก็เกิดจากตัวร้ายตลอดกาลอย่างดรเอ็กแมนนั่นเองครับที่น่าตื่นเต้นอีกเรื่องคือภาคนี้เราจะได้เห็นการร่วมมือกันระหว่างโซนิกและก็คู่ปรับตลอดกาลอย่างดรเอ็กแมนนะครับเพื่อที่จะหยุด Shadow อีกด้วย ซึ่งก็ไม่ต้องคิดเลยนะครับว่า Shadow เนี่ยจะเก่งกาจซะขนาดไหนทำให้ศัตรูตลอดกาล 2 คนนี้มาร่วมมือกันได้นะครับซึ่งเอ็กแมนก็ยังรับบทโดยจิมแคร์รีเช่นเคยครับสำหรับแฟรนไชส์ โซนิค เดอะเฮดจ์ฮ็อก นะฮะตั้งแต่เปิดตัวมาตั้งแต่ภาคแรกนะฮะหลังจากที่เกิดปัญหาทำให้กลับไปแก้ CG กลับมาใหม่จนถูกใจแฟนๆนะครับหนังก็กวาดรายได้ไปกว่า 302 ล้านเหรียญนะฮะทั่วโลกจนทำให้มีภาคต่อออกมาใน Sonic the Hedgehog 2 ซึ่งภาคที่ 2 ก็ยังถูกใจแฟนๆแล้วก็กวาดรายได้อย่างถล่มทลายไปสูงถึง 405 ล้านเหรียญนะครับจึงไม่แปลกเลยครับที่โซนิกจะเดินทางมาถึง ไตรภาคอย่างสมบูรณ์ในปีนี้ครับ นี่คือภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ส่งท้ายปีเรื่องยิ่งใหญ่อีกเรื่องหนึ่งจากผู้กำกับเจฟฟาวเลอร์ครับ ที่คุมบังเหียนมาตั้งแต่ภาคแรก เมื่อศัตรูตัวร้ายที่ร้ายยิ่งกว่าเดิมอย่าง Shadow ปรากฏตัวโซนิกและผองเพื่อนจึงต้องกลับมารวมพลังกันอีกครั้ง พบกับการผจญภัยครั้งใหม่ที่แรงกว่า เร็วกว่า และมันกว่าครั้งไหนๆใน โซนิค เดอะเฮดจ์ฮ็อก 3 25 ธันวาคมนี้ ทั้งระบบปกติ 4DX และ Kids Cinema ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
Let's do this!
When we're done, there won't be anything left.
Hey, no cheat code!
What did you do? What I had to.